คิมเบอร์ลี่ พบตำรวจล่าสุด รับเคยให้คนยกเค้าแอนทอง ยี่สิบ ล้าน ใช้ห้องส่วนตัว จากกรณีก่อนหน้านี้ที่นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส พบกระเป๋าแบรนด์หรูหายไปจากคอนโดอย่างไร้ร่องรอยจำนวน สี่ ใบ ซึ่งทำให้คนหลายคนสงสัยว่ากรณีของคิมเบอร์ลี่นั้นจะเกี่ยวข้องกับผู้จัดคนเก่งอย่างแอน ทองประสม ที่เพิ่งสูญทรัพย์สินรวมกว่า สิบเก้า ล้านบาทหรือไม่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ว่าพบเป็นคนใกล้ตัวชิดของแอน ล่าสุดเช้าวันนี้ สอง สิงหาคม คิมเบอร์ลี่ได้เดินทางมาทางพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมเผยความคืบหน้าว่ามาอัปเดตในเรื่องของคิมเป็นยังไงแล้ว และในจุดต่างๆ รายละเอียดของพี่แอนมีส่วนเกี่ยวข้องไหม อะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน เมื่อถามว่าได้ความคืบหน้าจากตำรวจอย่างไร เธอเผยว่าก็ยังเหมือนเดิมและทำสุดความสามารถอยู่ และตามเรื่องให้อยู่ แต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นหลักฐาน เมื่อถามว่าเข้าใกล้คนที่น่าสงสัยมากขึ้นจากเดิมไหม คิมเผยว่าลงรายละเอียดไม่ได้ค่ะ ส่วนความรู้สึกของคิมตอนนี้ จากที่เราทำใจไปแล้วส่วนหนึ่ง ตอนนี้มันก็จุกและยอมรับว่าสงสัยมากขึ้น และในเคสของคิม ตอนนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิดเยอะขนาดนี้ และคิมอาจจะรู้ตัวช้ากว่าพี่แอน เพราะผ่านมา สามสี่ เดือนแล้ว และกล้องก็ลบไปแล้ว และตอนนี้ทำได้แค่สงสัย พร้อมเผยว่ากับเคสของพี่แอนก็สนิทกัน และเคยให้ใช้ห้องพักส่วนตัว และตอนนั้นคนที่รู้รหัสห้องของคิมคือ ห้า คน ซึ่งคนที่โดนไปก็คือหนึ่งในนั้น เมื่อถามว่าข่าวหลังจากพูดคุยกับตำรวจแล้วพอจะมีวี่แววได้กระเป๋าคืนไหม คิมได้เผยว่ายัง แต่ตอนนี้ก็ไปดูตามที่จำนำของพี่แอน แต่ว่าแต่ละที่เขาไม่ได้รับกระเป๋า เมื่อถามว่าตำรวจจะขยายผู้ต้องหาของพี่แอนเพิ่มมาที่ของเราไหม คิมเผยว่าอันนี้ไม่ทราบต้องถามเจ้าหน้าที่ค่ะ